สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Enso Capital Limited นะครับตอนนี้เขามีกลุ่ม Line ให้นักลงทุนเข้าร่วมแล้วเป็นกลุ่มที่ใช้รายงานบทวิเคราะห์นะฮะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใครสนใจก็สแกน QR Code เข้าไปครับ Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมโปรโมชั่นเทรดทองคำไปกับเราเท่านั้น XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนครับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมโดยในส่วนของสกุลเงินยูโรยังคงปรับตัวแข็งค่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอยู่บริเวณที่หน้าของตารางครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการฟื้นตัวตามหลักของเทคนิคนะครับยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่จะเข้ามาหนุนเขานะเพราะว่าคืนที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเป็นคืนที่ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรเลยของสกุลเงินยูโรมีนักลงทุนสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าสกุลเงินยูโรเนี่ยมันมีข่าวอะไรหรือเปล่าครับคุณทำไมมันถึงได้ร่วงหนักขนาดนั้นยูโรมีครับทุกท่านคือที่ผ่านมานี้เนี่ยมีการคอมเมนต์จากทางประธานธนาคารกลางของสหภาพยุโรปหรือว่า ECB ครับ คุณคริสติน ลากาชเธอได้กล่าวไว้นะครับว่า ในส่วนของนโยบายการเงินในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะยังคงไว้ที่เดิมต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบหมายถึงยังไงครับหมายถึงว่าการอัดฉีดปกติเนี่ยก็มีอยู่แล้วและก็จะยังอัดฉีดต่อไปเรื่อยๆทั้งที่แนวโน้มของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่างธนาคารกลางสหรัฐกับธนาคารกลางสหภาพยุโรปขออภัย ธนาคารกลางของสหราชอาณาจักรนะครับหรือว่า Bank of England เนี่ยเขาเริ่มที่จะมีแนวโน้มเริ่มส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างว่าเงินเฟ้อมันปรับตัวสูงขึ้นแล้วเราจะเริ่มกลับมาใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวครับทุกท่านแต่ว่า ECB เนี่ยแม้ว่าเงินเฟ้อจะมีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนหน้านี้คนคาดว่าธนาคารกลางสหภาพยุโรปนะเมื่อเห็นเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นเหนือกว่าเป้าหมายแล้วเนี่ยเขาควรที่จะต้องมีการขยับขยายหรือไม่ก็ชะลอนโยบายการอัดฉีดแบบนี้บ้างแต่พอประธานธนาคารกลางออกมาเน้นย้ำแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้สึกผิดหวังเลยมีการเทขายสกุลเงินยูโรหนักมากๆและการเทขายยูโรเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเทขายยูโรอย่างเดียวนะสิครับมันยังเป็นการสร้างแรงหนุนให้กับดัชนี Dollar Index ด้วยนะครับปรับทำ high ใหม่ไปเนี่ยในช่วงประมาณเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงตี 3คืนที่ผ่านมาแท่งเทียนของดัชนี Dollar Index เนี่ยไปตกอยู่ที่ 5.595 ครับซึ่งตอนนี้ในเว็บไซต์ TradingView ของผมเนี่ย Dollar Index เขาไม่ได้มีการเคลื่อนไหวนะครับทุกท่านเวลาไม่เดินนะเราจะย้อนกลับมาดูในส่วนของสกุลเงินยูโรแทน EY US Dollar เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณตี 4ที่ผ่านมาแต่ก็ขยับปรับตัวแข็งค่าได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนั่นเป็นการสะท้อนบอกเราเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในขณะปัจจุบันนี้นะครับ Dollar Index ยังคงแข็งค่าอยู่แล้วก็ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีครับสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ 1.6% ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทุกท่านไปดูการเคลื่อนไหวของสกุลเงินเยนหน่อยสกุลเงินเยนยังติดลบอยู่ในช่วงเช้าวันนี้นะครับการที่ยิวขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยคงจะไม่ใช่อะไรที่ดีสำหรับสกุลเงินเจแปนิสเยนครับผมแล้วก็ไปดูกันต่อครับนักลงทุนครับในส่วนของราคาทองคำในช่วงเช้านี้กันบ้างยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณแท่งเทียนสีแดงนะครับแต่อันนี้ถือว่าโชคดีของเขาแล้วนะเพราะว่าดอลลาร์กับยิวพันธบัตรแข็งค่าขนาดนี้ทองคำไม่ได้โดนทุบหนักครับแต่ก็ยังคงวิ่งวนเวียนอยู่ในกรอบแถวๆประมาณ 1,858 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 1,868 ครับ 1,000 กว่าจุดตรงนี้นักลงทุนจะต้องจับตาดูกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้ายิวพันธบัตรรัฐบาล 10 ปีกับตัว Dollar Index ยังแข็งค่าต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยอาจจะไปผสมกับการเทขายทางเทคนิคซึ่งอาจจะทำให้ทองคำมีการย่อตัวก็เป็นได้เหมือนกันแล้วเราก็จะต้องมาลุ้นว่าแนวรับที่ 1,858 จะสามารถรับเขาไหวหรือเปล่าถ้าหากว่ารับได้ก็จะยังวิ่งอยู่ในกรอบแต่ถ้ารับไม่ได้เนี่ยการปรับตัวลดลงก็จะมีให้เห็นเหมือนกันครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ